สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ อ้าว มื้อนี้ก็เป็น ลงหวยลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาวันที่ 11 กันยายน 2566 นะครับ ลาวพัฒนา อันนี้ก็ทำสูตรใหม่นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ อันนี้เป็น สูตรล่างนะครับ เป็นสูตรล่างนะครับ บนล่างนะครับ ปรับปรุงใหม่นะครับ ก็คือเอาล่างอย่างเดียวนะครับ แล้วงวดต่อไปก็คือสิเอาเฮ็ดบนให้เบิ้งแต่เดี๋ยวนี้เฮ็ดล่าง เอาให้ล่างเบิ้งอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือสูตรล่างนะครับ สูตรล่าง สูตรล่างมันสิเป็นตัวใดนะครับ สูตรล่างก็คือ ยกตัวอย่างให้เบิ้งนะครับ สูตรล่าง มันออก 5420หวยออก 54แมนบอก5420 20 5420 34 34นะครับ หวยลาวพัฒนาล่างมันจะเป็นตัวนี้นะครับ ล่างจะเป็นตัวนี้ครับ ล่าง บานสมมุติว่า ถ้าเป็นหลักหน่วยล่างเนี่ย จะวิ่งได้ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ถ้าเป็นหลัก หน่วยล่างมันจะอยู่หลักร้อยบน หลักร้อยบนนะครับ ก็คือ นี่ครับ เป็นเลขศูนย์เนี่ยศูนย์นี่ วิ่งได้ทั้งล่างและบนนะครับ โอ้โทษ ศูนย์เนี่ยวิ่งได้ทั้งบนและล่างนะครับ มาในชุดเนี่ยเป็นคือชุดล่าง ชุดล่างอาจารย์นครเพ็ญนะครับ ถ้าอยากวิ่งบนหรือล่างเนี่ยให้วิ่ง4นะครับ ให้วิ่งที่เลข4นะครับ วิ่งได้ทั้งบนและล่างนะครับ คือเลข4นะครับ เด่นที่ 4 เนี่ย เด่นที่ 4 กับ 6 นะ แต่ 6 เนี่ยสิเป็นมาล่าง ถ้ามาบนไว้ก็โอเคนะครับ แล้วก็จับชุดเด่นสามชุดก็คือ 44 46 54 ชุดรองก็คือ 04 48 06 นะครับ นี่คือชุดรองชุดเด่นก็มาได้ทั้งหมดแหละครับ นี่คือชุดรองกับชุดเด่นนะครับ ชุดเต็มมันก็คืออยู่นี่นะครับ นี่ข้างบนนี่คือชุดเต็มนะครับ นี่ข้างบนนี่คือชุดเต็มนะครับ หลัก 10 0 5 4 หลักหน่วย 4 6 8 นี่ครับ ก็คือให้เด่นที่ 4 ให้เด่นที่เลข 4 นะครับ ก็คือให้เด่นที่เลข 4 ก็คือชุดนี้ ชุดล่างนะครับ นี่ครับ คือจับออกมาแล้ว นี่ครับ เด่นที่เลข 4 กับเลข 6 แต่ 4 เนี่ยเล่นได้ทั้งล่างและบนนะครับ 4 นี่ให้รูด ถ้ารูดก็คือรูด 4 กับ 6 นะครับ จับชุดก็คือ 44 46 54 04 48 06 นะครับ อันนี้คือชุดล่างนะครับ ชุดล่างนะครับ ของวันที่ 11 กันยายน 2566 นะครับ หวยลาวพัฒนานะครับ เอา ท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ขอกราบสวัสดีครับ